เสร็จแล้ว LagoonaEx อันนี้เก้าอี้จัดโปรพอดี โชว์ห้องก่อนดีกว่า แตน ที่นอน BestWay 5 ฟุตนะ พอดีเป๊ะ เรามาขึ้นบ้านใหม่กันใช่ไหม LagoonaEx ไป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 เดี๋ยวไปทำเต็นท์ก่อนนะ
บ้า
เราน่าจะต้องแยกก่อน อันนี้3ท่อน 2 2 2 2
ยาว
3นี่นะ ดูนะ สำหรับมือใหม่แบบไม่รู้เรื่องเลย อันนี้จะมีท่อน3 ท่อนแบบนี้นะ
เดี๋ยว ลองเข้าไป
จะเป็นสั้น แล้วก็3ท่อนยาว นี้นะ แล้วก็ อันนี้2ท่อนนะ อันนี้จะเป็นแบบแค่2ท่อน ใช้ยังไงก็ไม่รู้ A คือแกนกลาง แล้วก็ B คือจั่ว B คือจั่ว4อัน แล้วก็ C คือด้านหน้ากับด้านหลัง
กลางเพื่อนนี้
แกนกลาง แล้วก็ D D คือ6อัน D จะเป็นตัวต่อ
ไม่ใช่นี่คือจั่ว
ระหว่าง B โอเคเข้าใจละ
ใจละ
A
ใจละไอ้โม
B B คือจั่ว B คือจั่ว
นี่คือ
B คือจั่ว
ประมาณ
อันนี้เราวางเต็นท์ถูกฝั่งยัง B คือจั่ว
นี่
แล้วก็ C C คือหน้าหลัง
อ๋อล็อกมันอยู่นี่ไง
อ่ะ อันนี้คือ C
นี่ล็อกตรงนี้
อ่ะ C ใส่ข้างหลังอันนึง
เนาะ
แล้วก็ C ใส่ข้างหน้าอันนึง
เนี่ยเห็นไหม
ใช่ อ่ะ
เห็นนี่ไหมเห็นเรานี่ไหมว่ามีรูนี้ ใส่ให้ตรงรู
โอเค แล้วอันนี้นี่ อันนี้
อะไรหน้า
อันนี้คือจั่ว จั่วสองฝั่ง
เดี๋ยวมันก็คือตรงนี้
ใช่
นี่เดี๋ยวตรงนี้
แล้วก็ D คือหน้าหลัง D
นี่คือซ้ายขวาเหรอ
D ด็อกมี6อัน
นี่คือซ้ายขวาอย่างนี้เหรอ
1ใช่ เป็นจั่ว ใช่ครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่ จั่วซ้ายขวา
อันนี้ก็คือตัว
3 4ทำไมดีในนี้มันมีให้ตั้ง6อันวะแต่ตรงนี้ติดแค่4อ๋อ2ฝั่งเหรอ นี่ไง
ชัวร์ป่ะเนี่ยไพลิน
ชัวร์
ฉันไม่มั่นใจเธอ
ดีต่อจากจั่ว ต่อจากจั่วกับต่อจาก C
C หรือ D C หรือ D
อันนี้ต่อจากจั่ว ต่อจากจั่ว
เอาดีดี เอาดีดี
D1 D2 D คือ ต่อจากจั่วทุกอัน
นี่คือ D
D D แล้วก็ D
C ไป
ทุกคน เราต้องแยกเสาก่อนแล้วเราก็มาดูตัวหนังสือตรงนี้นะ ว่า
C จบ
แต่ละตัวอักษรที่เราแยกเสาออกมามันคือจะอยู่จุดไหนเราก็ค่อยๆมาร์คทีละจุดแล้วก็เสียบเสียบเสียบมันเข้าไปนะ
นะ D
วิธีการใส่ นี่อันนี้มันมีข้อมาให้ไหนดูสิ
นี่ใส่อย่างนี้เหรอ
ไหนพี่บิ๊กลองใส่ที่พี่บิ๊กบอกเขาซิว่ามันมีแก๊ปอะ ให้ใส่เข้าไปในห่วงแก๊ปมันยังไง
ฝั่งนู้นจะมีแต่อันนี้
อันนี้ดีนะดีจะต่อขาจากจั่วอีกทีหนึ่งใช่เป็น
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้มันอยู่ข้างในใส่เข้าไปแล้ว
อะไร
แต่ต้องดูในนี้นี่ ตรงนี้
อ๋อ มองเห็นปะ เห็นนะนี่นี่นี่ตรงนี้นะ
แบบ
คือตอนที่เป็นเสาอ่ะมันจะมีปลายอยู่
ก็มา เนี่ย
ดีด็อกดีด็อกจะต่อจั่วอันนี้ตั้งขึ้นลำแล้ว
ก่อน
ตั้งขาขึ้นลำแล้ว
แล้วที่ขามันไม่มีอะไรใส่เหรอ ขามันต่อกระเหล็กไปเลยเหรอ
ใช่มั้ง
โอ้
นี่เหรอ นี่เหรอ
เออ ใช่แล้วก็มาใส่อันซีไง แล้วใส่อันซีด้วย
นี่เหรอ
เออก็ใส่เข้าไป
ทำไมมันตึงจัง
ใส่ซี แล้วขา
เขาใส่ห่วงข้างล่างล็อกแล้วนะ
เอออย่างนี้
<laughs> พอมาอยู่อย่างนี้แล้วดูว่ามันเล็กว่ะ ตอนซื้อดูว่ามันใหญ่
นี่ก็เป็น cover
ต้องมีหน้าเทอร์เลสอยู่ข้างหน้า ไหนยัง
ก่อนนะ ก็มีม่านทั้งสองอันแหละ
ใช่น่าจะเหมือนกัน
เหมือนกัน
โอ้ถ้าคนตัวเตี้ยจะทำไงล่ะ
นี่
ระวังขาดเด้อ เราต้อง แกะ ซิปก่อนปะ
ไม่ต้องนี่ แป๊บนึงแกะเลย บอกให้แกะสิ อันนี้ได้แล้ว เดี๋ยว เนี่ยเข้าแล้วนะ จบ
เสร็จแล้ว ใช้เวลากางไม่นานแต่ต้องเข้าใจว่าตัวอักษรไหนอยู่ตรงไหน ก็เอาเสามาวางแล้วก็ต่อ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 ก็จะเร็ว
นี่ไปเลย
ตอนนี้แบบ
จะเละเทิน
ไวมากนะประมาณสัก10 นาทีได้ไหม ได้ไหมเมื่อกี้ที่เรากางกันอะสัก10 นาทีได้เนาะไม่นานขนาดนั้นอะไม่ยากอะ
ไม่รู้
อันนี้ที่นอน BestWay รุ่นอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปใส่ให้จำไม่ได้ ถามที่ร้านสนามเดินป่ามาเขาบอกว่าน่าจะพอดี1ห้องของ LagoonaEx กางจะเสร็จแล้วไปดูกันดีกว่า มี2ห้องนอน แต่อันนี้เปิดมาก็คือ เป็นห้องเลยนะไม่มีตาข่ายอีกชั้นหนึ่งนะ เหมือนกันเลย2ข้างแต่ว่าจะแบ่งเป็น2ห้อง2ห้องคือเท่ากัน
เนี่ย
ขึ้นบ้านใหม่ที่นอนใหม่ผ้าห่มใหม่ ทุกอย่างยังหมดเลย ขึ้นที่นอนกันดีกว่า
เนี่ย
หนักเมื่อย
ไหวเปล่า เนาะ
ทำยังไงก่อนดีกว่าจำไม่ได้แล้ว ขึ้นได้เปล่าเหอะมันใหญ่พอดีไปเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ชัดแน่
ฮึบ
เรามารวมกันหมดแล้วเนี่ย
ฮึบ โอ้โหพอดีเป๊ะเลยบิ๊ก เราต้องจับเวลาไหม อันนี้ 17.01 ทุกคน 17.05 อันนี้ประมาณ4 นาทีนะ เราว่ามันตึงแล้วนะ
ยากกว่าตรงนี้
พอก่อนดีกว่ามั้ง เดี๋ยวจะนอนเราค่อยเติมอีกทีนึง เรียบร้อย แข่งกับฝนสุดๆ แข่งกับฝนสุดๆฝนตก
อืม ใช่ แข่งกับฝนสุด
แต่ก็ยังโชคดีกางเต็นท์เสร็จทัน
ๆมีอะไรกันที่เราต้องเอามา ครบแล้วนี่ไม่มีที่นอน
ใช่ มีที่เก็บตรงนี้นะสายไฟ
ไม่พอแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวค่อยจะนอนแล้วค่อยเติมอีกรอบนึงเดี๋ยวจะปูผ้าปูแล้ว มาโชว์ห้องก่อนดีกว่า เต้น ที่นอน BestWay 5 ฟุตนะ พอดีเป๊ะ พอดีหนึ่งห้องเลยนะอันนี้คือเป็นผ้าม่านได้อย่างนี้แล้วก็ถ้าติดกลับลงมาก็คือจะเป็นห้องหนึ่งห้องนะแต่ถ้าเกิดเราเปิดนี้ก็คือทะลุกันได้เราว่าไซส์กำลังดีเลยนะ นี่ เข้าร่องพอดีเป๊ะเลย5 ฟุต นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่ง ก็เก็บของได้นั่งเล่นได้ กว้างสำหรับ2คนกำลังดีเลย สำหรับ2คนที่แบ่งโซนที่นอนแล้วก็ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่น แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นเทอร์เรสนะ กำลังดีแหละ กางทับหรือไม่กางทับก็ได้เนาะ นี่อันนี้กำลังเปิดช่องระบายอากาศ ข้างหน้าตรงนี้ก็นั่งเล่นได้สบายๆ กางแล้วก็จะประมาณนี้ กางทับหรือไม่กางก็ได้นะ
ใช่
นะ ถ้าแบบข้างบนอันนั้นเขามี tarp ข้างบนกลางเห็นปะ top ข้างบน
เพราะกันมา
เนี่ยเขากางอีกชั้นหนึ่งนะ
เออ
แล้วถ้าเราเอามาก็คือกาง
มันก็อยู่นะ
tarp อีกชั้นก็ได้แบบ
แต่มันกันฝนอยู่นะเนี่ย
กันฝนอยู่แต่ว่าเหมือนถนอมเนาะถนอมเต็นท์เนาะ
แต่ถ้าอยากจะกางก็กางได้
นี่พาเดินดูรอบๆชอบมากเลยนะ เราว่าไซส์มันกำลังดีสำหรับ2คนแต่ถ้าสำหรับมีคนมีลูกอ่ะอาจจะดูเล็กไปนิดนึงเนาะ แต่สำหรับเรา2คนมากัน2คนแบบเนี้ย
แต่
จะสบายขึ้นกว่า เต็นท์อันที่เป็นแบบเต็นท์อันเก่าเราเป็นอะไรนะออโรราเนาะ
ใช่
จะสบายขึ้นอ่ะกว่าออโรรา รอบๆก็ประมาณนี้ ด้านหลัง อันนี้เอามาทดลองหน้าฝนเลยนะได้มาปุ๊บอ
ยังไม่เคยกางเลย
อกเลยยังไม่เคยกางเลยแต่ไม่ยากเดี๋ยวไปใส่วิธีกางให้ดูง่าย
test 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 วันนี้มากางสดเลยครับ
อ้าวเราบอกยังว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนยังไม่ได้บอก <laughs> เราอยู่ที่ไหนครับ
ปิกนิกปิกนิก
บิ๊กลีฟเพชรบุรีที่แก่งกระจาน